แบบนี้ก็ได้เหรอ ลูกยางสาวกัมพูชาไม่ยอมมาแข่งปล่อยให้คู่แข่งสองชาติรอเก้อ กลายเป็นเรื่องราวที่สร้างความแปลกใจให้กับแฟนลูกยางทั่วอาเซียนเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกม 2023 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชารับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพ โดยในการแข่งขันรอบจัดอันดับซึ่งถือเป็นมาตรฐานของการแข่งขันวอลเลย์บอลได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นก็คือทีมวอลเลย์บอลหญิงกัมพูชาเจ้าภาพที่ตกรอบแรกไปเรียบร้อยไม่ยอมเดินทางมาร่วมแข่งขันในโปรแกรมที่เหลือ แถมไม่ได้เกิดเพียงแค่เกมเดียวแต่ยังเกิดขึ้นทั้ง2วันในเกมจัดอันดับ 5-8 ที่ต้องลงสนามพบกับมาเลเซียในวันที่ 13 พฤษภาคมและในรอบจัดอันดับ 7 ที่ต้องพบกับเมียนมาในวันที่ 14 พฤษภาคมกลับไร้เงาของทัพนักตบลูกยางเจ้าถิ่นปล่อยให้คู่แข่งเดินทางมารอที่สนามเพียงทีมเดียวเป็นเวลานาน ก่อนที่สุดท้ายจะโดนตัดสิทธิ์ให้แพ้ไป 0-3 เซตทั้ง2เกมและส่งผลให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงกัมพูชาแพ้รวดทุกเกมในรอบแรก 3 นัดรวมทั้งโดนตัดสิทธิ์แพ้บายอีก 2 เกมไม่ชนะใครเลยในทัวร์นาเมนต์นี้จบอันดับที่ 8 ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายของรายการ จากการกระทำของทีมวอลเลย์บอลหญิงกัมพูชาในครั้งนี้สร้างความไม่พอใจให้กับนานาชาติเป็นอย่างมากเนื่องจากมองว่าพวกเขาซึ่งรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งนี้ควรที่จะแสดงออกถึงสปิริตของการแข่งขันที่มากกว่านี้และจนถึงตอนนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลกัมพูชาก็ยังไม่ได้ออกมาแถลงการแต่อย่างใด